เช้าวันอาทิตย์วันหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมะลิ เธอเดินออกมาเดินเล่นนอกบ้าน เธอเห็นคุณลุงกำลังกวาดพื้นถนนอยู่ เธอจึงอยากช่วยกวาดบ้าง คุณลุงจึงบอกว่าได้สิจ๊ะมะลิ เมื่อมะลิรู้ว่าคุณครูให้คุณลุงให้ทำได้ มะลิจึงช่วยทำ และเมื่อมะลิทำเสร็จแล้วเธอบอกคุณลุงและคุณคุณลุงก็ชมเธอว่าเป็นเด็กที่มีน้ำใจ และในเช้าวันจันทร์ต่อมา เธอได้ไปโรงเรียน เธอเห็นคุณครูถืองานมาหนึ่งชุด เธอจึงอยากช่วย คุณครูรู้ว่ามะลิอยากช่วยจึงให้มะลิช่วยถืออยู่หนึ่งชุด คุณครูชมมะลิว่าเป็นเด็กที่ดี มีน้ำใจ เมื่อถึงเย็นวันนั้นมะลิกลับไปบ้านเห็นคุณแม่ทำอาหาร เธอจึงบอกว่าอยากช่วยอะไรเล็กๆน้อยๆ คุณแม่จึงให้ช่วยทำ มะลิบอกว่าอูชอบมากเลยค่ะ คุณแม่เลยชมมะลิว่าเป็นเด็กทำอาหารเก่ง และเป็นคนที่มีน้ำใจที่ช่วยเหลือคนอื่น เธอได้รับคำชมจากทุกๆคนที่เธอช่วยเหลือมาตลอด